ครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างแมนครับวันนี้ตากล้องจำเป็นอีกแล้วช่างตุ๊ สังคม ซ่อมไมโครเวฟนะครับ SAMSUNG รุ่นอะไรมาเนี่ย อ๋อ MG23K3575AS นะครับ มีปัญหาช็อต เสียบปลั๊กแล้วช็อตฟิวขาดนะครับตัวนี้ขาด ฟิว15 แอมป์ฟิวกระเบื้องขาด ใส่ตัวใหม่ไปก็ขาดเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้นะครับ วัดดูให้ดูกันนะครับ นี่นะ แกะแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวัดไม่ขึ้นนะครับ R คูณ1ฟิวขาดไปแล้วออกไปก่อนฟิวเนี่ย ลองวัดดูกันยังไม่ต้องใส่ฟิวนะครับ ตั้งคูณ1ไปแล้วอ่ะ ฟิวผ่านฝั่งไหนเอ่ย น่าจะฝั่งนี้เข้าแผงนะ ฝั่งนี้นะครับ วัดนี่นะครับ น้ำเงิน น้ำตาลตรงนี้นะครับ โอ้ขึ้นทั้งสองครั้งเลย แสดงว่ามีอะไรช็อตอยู่นะครับ อะไรช็อตอยู่เอ่ย นี้ เดี๋ยว ลองเปิดสวิตช์ประตูออกดูนะครับว่าหายช็อตไหม เปิดสวิตช์ประตูออกหายช็อตนะครับ ใส่กลับ มีช็อต มีโอห์ม โอห์มต่ำๆลองถอดนี่ออก นี่นะ กด ไฟเข้าหม้อแปลงนะครับ รอชุดนี้ออกกัน เดี๋ยวมันขึ้นโอห์ม แต่มัน น่าจะไม่เขียวนะเพราะยังช็อต ลอย ชุดนี้ออกนะครับเข้าหม้อแปลงออก วัดแล้วก็ยัง ขึ้นทั้งสองครั้งอยู่นะครับช็อตอยู่ โอเคแสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่วงจร ต้องดู ปอดละ ตัวนี้ ต้องถอดตัว ด้านบนนี้นะครับ แสดงว่าแผงวงจรน่าจะมีปัญหาแล้ว ก็ยังช็อตอยู่ ตัวเดียวไม่รู้นี่ อ๋อกดออก ออกตัว โอเค คราวนี้ต้องจำสายละ คำสั่งเข้า switching นะครับ เดี๋ยว เอาสายก่อน น้ำตาลน้ำเงิน วงจรน่าจะมีปัญหาชุดนี้มั้ง เอาซ็อกเก็ตออกแล้วกัน ไอ้นี่ล่างนะครับใหญ่ ขาว จำช่วยนะท่านตัว เหลือง เหลืองอยู่ล่างนะครับ เหลืองอยู่ล่างนะรีเลย์ตัวนี้ เอ๊ะรีเลย์แปลกๆวะ น้ำเงิน นี่ขาวเนาะ ขาวอยู่นี่ ขาวอยู่ซ้าย เหลืองอยู่ล่าง ก็มีอีกซ็อกเก็ตหนึ่งน้ำเงินเอ้ยส้มเขียว ติดสายกาวอีก แสดงว่าบอร์ดน่าจะมีปัญหานะครับ switching แน่นอนเลย รีเลย์รุ่นนี้ก็แปลกๆนะเนี่ย จะเหมือนรีเลย์โดนตัด ทาอีพ็อกซี่ไว้ แสดงว่า supply น่าจะมีปัญหา เนี่ย เปิดแฟลชนะฮะ ดูหน่อย IC เบอร์เลย เห็นชัดไหม ส่องหน่อยสิต้องเอียงๆหน่อย เอียงซ้ายเอียงขวาหน่อย เบอร์เอียงนอส่องไฟหน่อย เบอร์นี่หายากจริงว่ะ ซูมไปนะ ต้องใช้มือถือซูมช่วยหน่อย เห็นละ LNK 566 เอ้ย564 PN นะ โอเคเดี๋ยวขอวัดดูหน่อย ตัว R คูณหนึ่งนี่แหละ เอาทางลัดเลยกันวัดตรงนี้เลยนะครับ ขา 5 5กับขา7เนี่ยนะ วัดเลยกันเกี่ยวกันไหม ก็ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ
ป๊าป๊าแกมาเล่น
ก็ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้ง ไม่น่าช็อตนะครับเดี๋ยว
ไม่เห็น
เช็คไดโอดนะครับไดโอด
ไม่เห็นอะไร
D116 หรือ15นะครับเดี๋ยว
ใครเล่นเลย
ไดโอดก็ไม่ช็อตนี่หว่า เดี๋ยวเช็คทุกตัวนะครับ ตั้งคูณ10นะครับขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ไดโอดก็ไม่ช็อต แล้วอะไรช็อตล่ะ เดี๋ยวนะ เป็นไปได้ เดี๋ยวลองวัดดูอีกทีรอยบอร์ดเอาแล้วครับ เมนบอร์ดก็ไม่ช็อต ก็ยังขึ้นนะครับ
ผู้สาว เมียนสบผู้สาวสบ
เจ้าสิ
อ๋อก็ยังขึ้นอยู่ ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวกับวงจรแล้ว แสดงว่าต้องมีไมโครสวิตช์ตัวไหนมีปัญหานะครับ ต้องมีอะไรช็อตแน่ จะรู้ได้ไงว่าตัวไหนวะเนี่ย ตัวไหนที่เป็นสามขาอ๋อตัวนี้ นี่เป็นตัวนี้นะ ตัวกลางนี่หรือเปล่า ตรงที่เป็นสามขา ไม่ยอมตัดหรือเปล่า นี่เอาตัวนี้ออกแล้วนี่ค้างนะครับ ตัวนี้มีปัญหา เนี่ยกดไม่ได้เลย ไมโครสวิตช์นะครับ นี่นะ จำ เดี๋ยวดูในคลิปก็ได้นะ นี่นะชุดนี้นะครับ ถอดออกเลยอ๋อบังคับอีกแล้วนะครับสามขา Common NONC นะครับ นี่กดไม่ได้เลย ชัวร์เลยไม่ช็อตละเอานี้ออก เพื่อความชัวร์แกะดูอีกที ตัวเสียคือตัวนี้แน่นอนนะ เพราะว่ามันช็อตกัน ขาไม่ยอมเด้ง มันติดเลย เนี่ย ไมโคร ละลายติด เดี๋ยวขอแงะกัน โอ้โห มันละลายเลย ใช้งานหนักมั้ง จากแล้วนะครับ นี่ขาละลายเลยนะครับคงต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเดี๋ยว แต่นี่ช่างแมวเอาออกให้ดูกัน คือยังไงต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเนี่ย คือให้มันนี่กัน เราจะเสียบดูอีกทีนะครับ เป็นการเทสว่าหายช็อตหรือยัง เดี๋ยว ประกบฝากันนะเสียบแล้ว ฝาที่แมววางไว้ไหนแล้วครับนี่ ฝาไปไหนแล้ว เอา นี่ ช่างแมวก็ โอเคเด้งได้แล้วนะครับตอนนี้ NONC ได้เนาะ กีช็อต เสียบกลับกัน อาการปราบช่างเลยนะมาเล่นไป ตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดสั่งมาที่หลอดไฟนะครับตัวนี้ สามขาจะมีตัวเดียว โอเค เอาละครับเนี่ยช่างแมว ใส่เข้าไปแล้วนะครับปิดเปิดแล้วนะไม่ช็อตแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ไม่ช็อตละโอเค เดี๋ยวขอ นี่ก่อน เสียบสายกัน เสียบสายกลับนะครับ เตยไปเตย เขียวขาวกาว เมื่อกี้ขาวฝั่งนี้เนาะ ก็เหลืองเหลืองล่างเนาะ
ครับครับ
กลับด้าน โอเค เอา เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ตรงนี้ลอยไว้ก่อน เอาใส่กาว ใส่กาวเดี๋ยวค่อยยึดแล้วกัน แค่นี้กัน แล้วก็ ตัวนี้ก็ง่ายๆ อ๋อเดี๋ยววัดดูอีกทีกันนะครับ ปิดแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ช็อตแล้วนะครับ ไม่ช็อตละ เดี๋ยวช่างแมวใส่ฟิวส์ตัวใหม่นะครับนี่นะ จะใส่ฟิวส์ใส่หลอดไฟก็ได้นะครับ ฟิวส์15 แอมป์จริงๆใส่หลอดไส้ก็ได้นะ โอ้ เด้งออก โอเคตัวนี้ก็จะวัดไฟ AC 250 โวลต์นะครับยังไม่ต้องเสียบเข้าหม้อแปลงนะครับลอยไว้ก่อน จะเทสกันว่าไฟนี่ทำงานหรือยัง หรือว่ามีหลอดไฟก็คร่อมหลอดไฟก็ได้นะตรงจุดนี้ เดี๋ยว มันไม่ปลอดภัยเดี๋ยว เสียบไม่เข้า ปลายมันใหญ่ เดี๋ยวนะ วัดเอาก็ได้มั้ย เสียบปลั๊กหน่อยได้ เสียบได้เลยไหม เสียบปลั๊กแล้วงานนี้เอาแล้ววะ ไฟติดแล้ว ลองเปิดนะครับ เปิดหลอดไฟต้องติดนะครับเพราะว่าตัวไมโครสวิตช์เขาจะ สั่งต่อหลอดไฟ กับเครื่องทำงาน ดูไฟหน้าเครื่อง โอเคเดี๋ยวฉันมาตั้งสักโปรแกรมเดี๋ยว อะไรก็ได้สักหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ลอง สตาร์ทดู โอเค หลอดไฟทำงานนะครับวัดไฟตรงนี้นะครับ AC ดูให้หน่อยนะ มาหรือยัง อ้าวขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นนะ
อ้าวตัดละ เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นเอ่ย หรือว่าไมโครสวิตช์ไม่ดี ตามหลักต้องขึ้นสี เดี๋ยวลองใหม่ นาที สตาร์ท ไฟ AC ต้องจ่าย C ตามหลักต้องจ่ายแล้วนะ จ่ายแล้วจ่ายแล้ว โอเคใช้ได้ AC จ่ายแล้วนะครับเมื่อกี้อาจจะไมโครสวิตช์อาจจะไม่ชนนะครับ เอาละเรียบร้อยละแค่นี้ละ จบข่าว ค่อยใส่ของจริง ต้องเปลี่ยนสวิตช์ก่อนนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ละก็ใช้ได้แน่นอนใช่ไหมขอจบในทางการตรวจเช็คซ่อม เตาไมโครเวฟนะครับ SAMSUNG ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่ตรวจเช็คซ่อมนะครับอาการ เปิด ใช้งานและช็อตนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมผลงาน